น้ำใบเตยเย็นเย็นชื่นใจ โอ้ยหอมแห้ง อืม หอมแห้ง น้ำใบเตยยายต้ม มื้อเช้านี่จ้ะ อืม มือเปื้อนมือเลอะ <laughs> ตาซื้อข้าวหลามมาฝากแต่ว่าบ่มีเหยื่อแต่ว่า รสชาติดีอยู่จ้ะ รสชาติได้อยู่แต่ว่าบ่มีเหยื่อ อืม การกินข้าวเหนียวมูน มันบ่มีเหยื่อ คือกินข้าวเหนียวมูนปิ้งนี่จ้ะ <laughs> อืม ที่เหลือบ่กินเพราะว่ามือเลอะจับ อืม พ่อ นั่งอยู่สวนผักจ้ะ พักผ่อน ทาสีเหล็ก นี่ ดอกไม้ยาย นั่งพักผ่อนเบิ่งสวนผักเบิ่ง ดอกไม้ ต้นบอนงามๆกะ ผ่อนคลายจ้ะ แล้วก็น้ำใบเตยเย็นๆชื่นใจ มื้อนี้แดดออกได้เวียกแกมื้อนี้ บางสองสามมื้อบ่ได้เวียก มื้อนี้ได้เวียกอยู่จ้ะ บ้านผู้ใดฝนตกแน่นอ คันฝนบ่ตกก็พอได้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยู่จ้ะ ว่าจะเอาอันแบล็คเบอร์รี่ลงกระถางจ้ะมื้อนี้ก็ได้หั่น ก็เลยว่าโอ้แดดออกแล้ว ทาสีอันให้ตาก่อนว่าซั่น สีเหล็กตามันเก่ามันโดนหลายกันบ่ทาสีไปมันก็ผุก็พังเนาะจ้ะเนาะ ยายก็เลยมาทาไว้ ก็สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม รอมื้อใด อากาศดีๆจักหน่อยยายจังสิปลูกแบล็คเบอร์รี่เอาแบล็คเบอร์รี่ลงกระถาง กับองุ่นจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้แดดออกก็เลยถือโอกาส เฮ็ดงานกลางแจ้งซะก่อน เมื่อยร้อนก็มานั่งพักในร่มนี่ล่ะจ้ะ ชมดอกไม้ใบผักไป แก้เมื่อยแก้ผ่อนคลายไปเนาะจ้ะเนาะขอบคุณด้วยจ้ะเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม